มึงเลิกไล่กู
แกจะไปไหน
เลิกไล่กูสักทีเถอะกูกลัว
ฮู้โฮโฮโฮ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนลอกกินไล่ผม
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
หยุดวิ่งไล่ตามกูเถอะ
ส่งวิญญาณของแกมาก่อน
มันไปมันไปหรือยังวะ แอบตรงนี้แหละ
ฮู้โฮโฮโฮ มันหายไปไหนของมันวะ ฮู้โฮโฮ
ฮัลโหลครับ พิซซ่ามาส่งครับ
ครับครับผมกำลังไปครับ สวัสดีครับไหนว่าคนส่งพิซซ่ากู ฮะ เออว่ะกูลืมไปกูไม่ได้สั่งพิซซ่านี่หว่า มึงใครวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่า
ไอ้ดำมึงต่อยกูไหม
เดี๋ยวนะก่อนเลสใจเย็นก่อน ฮะฝนตกได้ไงวะวันนี้กูว่าวันนี้มันไม่น่าตกนะถ้างั้นก็ขอเข้าบ้านมึงไปหลบฝนก่อนนะ
ฝนตกเหรอ เออ
เจอเหยื่อรายใหม่แล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าอ้อยเรดมึงทำอะไรวะมึงจะทำกูท้องเหรอวะแล้วนี่มึงเป็นอะไรนี่หน้าอย่างกับคนเห็นผี
คืองี้เว้ยดำมามาเมื่อกี้กูเห็นผี
ผีเผลออะไรกูว่ามีแต่ของตกแต่งฮาโลวีนนั่นแหละมึงหลอนไปเอง
ดำเมื่อกี้กูเห็นผีจริงๆนะ
โอเคหม่ำกูเชื่อมึงละ
โอ้โหโหโห
กูไปละไอ้เชี่ย
จะหนีไปไหน
รอกูด้วยไอ้ดำไอ้ดำ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
อ่าอ่า
ไอ้ดำมึงโดนใครตอกวะ
อ้อ อ่า
ไอ้ดำอย่าไปทางนั้นนะ
แล้วจะไปไหนล่ะไอ้เล่
เออเข้าก็เข้าวะ
เออ
โอ้โอ้โอ้กูปิดเลย
โอ้ของดี
โอ้
อีเฮ
เรารอแล้วดำ แล้วมึงกำลังดูไอ้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเออ ไม่ได้ดูอะไร
ไหนกูดูดิมึงดูอะไรวะ อืม
เออ ตอนนี้กูจะบอกมันยังไงดีค่อยไม่ดูเหมือนโอตาตัวปลอม คิดออกละ เออคือเอ่อ น้องมึงน่ารักมากเลยนะเรดคือ
มึงกำลังจะบอกว่ามึงชอบแม่กูใช่ไหม
เอ่อไม่กูชอบน้องมึง
ไอสัตว์น้องกูเก้าขวบ
กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
อาเรดตำรวจมาจับกูแล้ว
ไหนว่าตำรวจ
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ เอ บี ไอ ผมได้รับแจ้งมา อ่าพวกเราตายแน่เลยดำ
อ่า
แล้วมึงจะเอากูมาเป็นโล่ทำไมวะเนี่ยฮะ
เออ มันช้าจังวะ
เออนั่นดิ
พวกมึงจะได้ตายอย่างช้าๆยังไงล่ะ
หน่อยๆนะคะ
ลำแสงพิฆาตดวงตา
โอ้ เอากูตายเลย
อ่ะ
เย้เรารอดแล้วดำ
เย้กูรอดตายแล้วโจหายไป
อ่า
งับ มันคงไปแล้วล่ะมั้ง ฮะ ฮะ ไปหรือยังวะ ฮะ ฮู้ รอดแล้วเรา
เอากล้วยมานี่
เฮ้เสียงอะไรวะ
เอากล้วยมานี่
อ่าเฮียตัวอะไรวะเนี่ย